สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม รูปถ่ายหลังจีวร ครูบาคำ สังวโร วัดศรีดอนตัน ตำบลมะเขือแจ้ อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน หลวงปู่ครูบาคำ ท่านเป็นพระธุดงค์ ท่านออกธุดงค์ พบกับพระเกจิอาจารย์ดังหลายๆท่าน เช่นหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่แหวนสุจินโน ครูบาอินตาวัดห้วยไทร ครูบาศรีวิชัย ตลอดจนเกจิอาจารย์อีกหลายๆองค์ ประสบการณ์วัตถุมงคลที่ท่านปลุกเสก มีประสบการณ์มากมายกับลูกศิษย์ หลวงปู่ครูบาคำ ท่านเชี่ยวชาญพระคาถาหลายอย่าง เช่นคาถากันผี คาถาเมตตามหานิยม และคาถาแคล้วคลาด ป้องกันภัยชนิดต่างๆ ด้านหลังรูปจะแปะจีวรไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็พามาชมรูปถ่ายหลังจีวร หลวงปู่ครูบาคำ วัดศรีดอนตัน จังหวัดลำพูน เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ